คลิปที่ท่านผู้ชมจะได้รับชมต่อจากนี้นะฮะจริงๆแล้วผมตั้งใจจะเล่นปืน XPR 50 นะครับจริงๆมันต้องเป็นคลิปของเมื่อวานนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะฮะแต่เพราะอะไรนะครับคลิปนี้ถึงไม่ได้ลงเป็นปืน XPR 50 แล้วมาลงในวันนี้แทนนะครับบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนนะครับผมรอติดตามได้เลยนะฮะแล้วก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกมนะครับผมเติม CP นะครับผมร้าน Inblackm นะครับผมก็ตอนนี้นะครับทางเพจแจ้งมาว่ามีปัญหาทางแฟนเพจนะครับผมอาจจะตอบแชทบางท่านไม่ได้นะครับแนะนำนะผมให้ทักไลน์ทาง Inblackm ไปนะครับเพราะว่าจะได้ตอบสะดวกมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางเพจแจ้งมาว่ามีปัญหานะครับผมก็นั่นแหละใครที่ยังไม่ได้รับการตอบกลับหรือว่าอยากได้ความรวดเร็วนะฮะทักไปที่ไลน์ Inblackm เติมเกมได้เลยนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วนะครับโอเคไปรับชมเกมกันเลยดีกว่านะฮะว่ามันจะเดือดสักแค่ไหนและเพราะอะไรถึงไม่ได้ลงคลิปในเมื่อวานโอเคไปลุยกันเลยครับผม
ขอแนะนำ Inblackm ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงถึง 30% ปลอดภัย ราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า 550,000 คน เปิดมานานกว่า 11 ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblackm ถ้าอยากมี skin สวยๆ เท่ๆ ในราคาสบายกระเป๋า และคลังอาวุธสุดเฟี้ยว อย่ารอช้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วจ้า ไปลุยกันเลย
เฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กดข้ามนะบอกได้เลยว่าโชคดีมากๆเพราะว่าราคาเนี่ยถูกที่สุดในรอบปี 2566 ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วถูกกว่าเติมเองแบบแทบไม่ต้องคิดฝากไว้ด้วยนะครับ Inblackm เท่านั้น
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F DROF คนดูคนเดิมมันเองนะครับผมวันนี้นะฮะอย่างที่ทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักของผมเนี่ยนะฮะได้เห็นในชื่อแล้วก็ปกคลิปไปแล้วนั่นเองวันนี้ F DROF จะมาเล่นปืนที่มีชื่อว่า XPR 50 นั่นเองนะครับผมแหมบอกได้เลยว่าเป็น sniper ที่ดุดันอลังการที่สุดแล้วนะฮะณเวลานี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็น sniper ยิงรัวที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะโค่นล้ม M21 มาได้นะครับสมัยก่อนเป็น M21 เนาะแต่สมัยนี้ต้องยกให้ XPR 50 อย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็ถ้าใครถามว่า sniper ที่ยิงทีละนัดเนี่ยแล้วดีที่สุดนะผมยกให้เป็นของ Litech AMR นั่นเองนะฮะส่วน sniper ที่มันยิงรัวๆเนี่ยนะครับผมยกให้เป็น XPR 50นะฮะเพราะอะไรต้องติดตามรอชมได้เลยนะฮะบอกได้เลยว่าจี๊ดจ๊าด smart dog แน่นอนอะไรวะเนี่ยคำศัพท์อะไรของกูเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็ขอฟาร์มไปก่อนนะฮะผมก็สุ่มตี้มาเหมือนเดิมนะฮะไม่รู้จักใครไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอนะครับผมโอเคก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เพื่อนมาลงเมืองนี้ซึ่งไม่มีคนอีกแล้วนะฮะโหแม่งเมืองนี้น้อยมาก โอเคฮะฟาร์มไปฟาร์มมานะครับไม่เจอแม้กระทั่ง bot นะครับผมเจอแต่ปืนแล้วก็ปืนที่ไม่ได้ดั่งใจด้วย <laughs> ปืนกลนี่ผมมีอยู่ Chopper ซึ่งผมไม่อยากเล่นมันนะครับ Chopper มันอ่อนยังไงไม่รู้สำหรับผมนะผมไม่ชอบนะมันเบานะเป็น LMG ที่โคตรเบาเลยนะครับผมแหมต้องรอดูว่ามันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> perk ก็โอเคนะมันไม่เจอ perk Mag ด้วย perk Mag ช่วงนี้หาโคตรยากเลยนะผม perk Mag เนี่ยเจ็บใจจริงๆนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเอาฮอไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรา ฮอไอของ airdrop มันเริ่มจะลงแล้วนะครับเดี๋ยวไปรับเพื่อนนะครับแล้วก็จะบินไปหาคนหาของกันเลยดีกว่า เหมือนว่าตอนนี้จะมีฮออยู่ข้างหน้าเรานะครับมาเอา airdrop ของฉันได้อย่างไรเหรอเจ้าจ่าโอ้ไม่นะไม่นะมันล็อกฮอผมขออนุญาตจอดผมไม่รู้หรอกเพื่อนจะลงไหมแต่กูจะเอาแม่งเอ้ยมาขโมย airdrop เรามันลงเหยียบหยามถึงหน้าบ้านเรานะผมว่าลงเมืองนี้แต่มันบินมาไอ้น้องอย่าคิดว่าจะรอดเข้าใจไหมนี่แหละขอพี่ชิมหน่อยเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งเจอ Chopper ของพี่ไปปาดแล้วเบอร์4เรียบร้อยไปแล้วขออีกทีนึงเจ้าชาแวบไปไหนครับหัวแตกไปดิอันนี้ลาดเพื่อนนะ <laughs> เพื่อนยิงไว้เจ็บแล้วนะครับผมยิงลาดไปได้อุ้ยมีคนสเก็ตบูดอยู่ข้างหลังนะครับผมโอเคเพื่อนเราคัตเตอร์ปิดไปได้นะฮะโอเคสวยมากเพื่อนโคตรเก่ง แต่ตอนนี้เบอร์4กำลังจะเจ็บช้ำน้ำใจนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปช่วยเบอร์4ก่อนละกันนะครับโอเค มาเบอร์1อยู่ใกล้ๆแล้วไม่เก็บ tag ว่าเอ้ยโอ้ไม่เป็นไรฮะเราไม่เก็บของเพื่อนนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนมาเก็บนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาช่วยเพื่อนอีกไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตบินเพราะเมื่อกี้มันเหลือ2คนนะที่ผมมองอยู่นะครับมันน่าจะเหลือประมาณ2คนนะฮะเดี๋ยวผมรับเพื่อนเราไปหาปืนกันดีกว่าวันนี้เราจะมาเล่น XPR กัน อ๋อเราฮอกูเป็นอะไรฮอกูดีดเพื่อนเรา mark เลยเอาเพื่อนขอโทษเพื่อนจมใต้ฮอแต่ว่าไม่เป็นไรเอาเพื่อนไหนๆก็เสียเวลาแล้วผมขออนุญาตไปเลยกันนะฮะเพราะว่าเพื่อน mark ไว้ตรงนี้มันมีคนแน่นอนโอ้โห อยู่ไหนจ๊ะเอ้ยนี่ได้ยินแล้วพี่ได้ยินแล้วไงนี่ไงล่ะอ้าวอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะฮัลโหล เอาอยู่ข้างล่างฝั่งนี้ อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงล่ะบินไปไหน เจอ AK ของพี่หน่อยไหมนี่ผมเปลี่ยนมาเป็น AK แล้วนะฮะแต่ว่า ไม่มี skin นะแต่ก็เล่นได้ฮะบอกได้เลยแต่เล่นยาก <laughs> ผมกล้ารับประกันเลยนะครับประสบการณ์การเล่นอุ้ยมีเสียงปืนฝั่งนู้นนะฮะกล้ารับประกันเลยนะครับจากที่เล่นมานะฮะว่า AK Mythic นะครับหรือ AK ฟักทอง Legend ก็แล้วแต่นะฮะดีกว่า AK ปกติแน่นอน <laughs> AK ที่มันไม่มี skin พวกนั้นนะผมบอกได้เลยว่าเล่นยากนิดนึงไม่มากครับแต่เล่นยากกว่าปืนพวกนั้นนิดนึงนะครับแต่กล้าการันตีเลยว่ายังไงก็ยากกว่านะครับนะก็นั่นแหละเราพูดกันแบบตามตรงไม่อวยกันนะฮะโอเค เราไปกันต่อดีกว่านะครับผมอุ้ยโอ้โหเพื่อนเบอร์4เราล่วงไปอีกแล้วผม ทอมนี่มันเพื่อนเราชื่ออะไรวะน่ะทอนนี่เหรอทอนนี่เหรอโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยทอนนี่กันดีกว่า ตรงนั้นมีเอ้ยโอ้ผมเจอแล้วขวามือนะฮะเจอแล้วแต่ผมขออนุญาตบินเลยแล้วกันปะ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 พอจ๋า โอเคครับตอนนี้ มีศัตรูเพื่อนเราปาดไปได้แล้วหนึ่งแต่ว่าเหมือนยังไม่หมดนะเหมือนยังไม่หมดนะผมเห็นหนึ่งแต่ผม ไม่รอช้าเลยแล้วก็ มาเฮ้ยสองนัดเฮ้ยลูกซองกูไม่โดนเลยเหรอนี่แหละโดนไปสิ โดนไปสิ มันกระจายตัวโหดมากเลยแต่ผม <laughs> ก็ยังปาดมาได้อยู่โอเค อยู่นะจ๊ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ปืน XPR เลยนะเนี่ยเพื่อนเมื่อไหร่เราจะได้ไปเอาปืนกันเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมมาอย่างนี้เพื่อนเราโดนลำซองอยู่ไม่เป็นไรข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งผมขอปาดไปเอ้ยโหก็โอ้กระสุนหมดเจอเพื่อนลาดแม่งเอ้ย นี่ขนาดมี perk max แล้วเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเราแบ่งๆกันนะ <laughs> จริงๆตัวเมื่อกี้ต้องเป็นของผมนะเพื่อนแต่ไม่เป็นไรเราหยวนๆกันนะครับผม ฮะเดี๋ยวผมมีเสียงรถตรงนี้เมื่อไหร่กูจะได้ไปเอา XPR 50 กูสักทีวะเนี่ย โอเคอย่าให้มันเป็นเหมือน AK 117 ในวันนั้นเลยผมขอแหละมาดิครับแต่อย่างน้อยนะฮะเราเห็นได้ชัดเลยว่าตานี้เพื่อนเราไม่ได้ตายอนาถขนาดนั้นนะ <laughs> เพื่อนเราตายครับแต่ว่ายังพอชุบยังพอช่วยยิงได้นะครับยังโอเคผมยังชื่นใจนะกูไม่น่าพูดเลยเพื่อนกูตายอีกแล้ว <laughs> กูว่านะกูมีกลิ่นเหมือน AK 117 แล้ว โอเคเพื่อนลุกขึ้นมา ทำไมรู้สึกเหมือนได้กลิ่นแบบว่ากลิ่นคาวกลิ่นตูดเหมือน AK 117 วะไอคลิปในวันนั้นที่ผมเล่นน่ะกูได้คอนเทนต์อีกแล้วปะเนี่ยตอนนี้ผม ยังไม่ได้ไปไหนเลยแม่งมีแต่รถขับมาวนไปมาผมพยายามที่จะไล่ล่าพวกแม่งนะฮะต้องบอกได้เลยว่ามาทำไมไอ้บ้านนาละหนูน้องโอ้โหมันจะมารับเพื่อนไง จะมารับเพื่อน โอเค ปาดมาฮะผมไม่เก็บแล้วนะเล่นลูกซองดีกว่านะผมตอนนี้เอ้ย มาอีกแล้ว พอเถอะให้ผมได้ เชิญชายบ้างเถอะ อยู่ไหนจ๊ะโอเคเพื่อนเราปาดไปแล้วนะแต่ข้างหน้าเมื่อกี้โอ้เพื่อนเราตายแล้วเพื่อนเดี๋ยวขอช่วยเพื่อนก่อนขอช่วยเพื่อนก่อนมานี่ดิ ปืนอย่าเพิ่งเอาปืนอย่าเพิ่งเอามีคนเปิด airdrop ไปแล้วด้วยแต่กูไม่สนไงมึงฆ่าเพื่อนกูใช่ไหม เพื่อนกูตายบ่อยแล้วใช่ไหมเนี่ย เพราะอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเพราะอย่างนี้ใช่ไหม ผมจะช่วยเพื่อนเองไม่ต้องห่วงครับ โอ้โหโอ้กลิ่นมาแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่ดูคลิปในตอนนี้ได้กลิ่นไหมฮะได้กลิ่นเหมือนวันวานไหม <laughs> ได้กลิ่นเหมือนคลิปที่เพิ่งลงไปไม่กี่วันที่แล้วไหมฮะ ตัวละครเดิมเลย <laughs> แต่กลิ่นเหมือนเดิมด้วยนะโอ้โห เมื่อกี้มาไหนตอนนี้ผมปาไปทั้งหมด11 คิวแล้วนะฮะต้องมาดูกัน มาดิพี่ขอจิ้มตูดสักหน่อยมา หอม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 ไปเลยหอมหอมโอเค ไปกันต่อครับผมไปกันต่อตอนนี้12 คิวไปแล้วนะเหมือนวันนั้นเป๊ะกูว่าใช่แล้วแหละ Airdrop กูหายไปแล้วด้วย เวรแท้ๆตอนแรก airdrop มันลงข้างเราเลยนะครับแต่ว่าเป็นเพราะความหิวกระหายในการช่วยเพื่อนแล้วก็การที่อยากจะ kill ไอ้นี่มันขับรถไปไหน มานี่สเบิร์ดสเบิร์ดโอ้โอ้รถบินรถบิน <laughs> นี่เราขอระเบิดสักทีมานี่ดิ โอเคนะฮะได้ไปคนละตัวกับเพื่อน โอเคตอนนี้ทั้งเหลือคนทั้งหมด13คนนะฮะเหลือคนทั้งหมด13คนกลับขึ้นมาเป็น16แล้วนะฮะเกิดใหม่นะครับผมบอกได้เลยว่า จี๊ดจ๊าดแน่นอนจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะฮะถ้าไม่รวมพวกเราก็เหลือคนทั้งหมด12คนนะฮะซึ่ง เป็นอะไรที่ต้องกำหมัดมากเลยนะฮะเพราะว่าเรายังไม่ได้ปืน XBR 50แต่ผมไม่ยอมแพ้ยังไงผมก็ไม่ยอมแพ้คลิปนี้ผมนี่มายืนทำอะไรตรงนี้ครับจ้องหม่อง AK นี้ผมก็ไปเก็บของเขามาแล้วเนี่ยแม่งเป็น AK แบบแม็กลั่นเร็วนะครับซึ่งก็ดีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าผมว่ามันไม่ดีเท่ากับปืน แม็กปกติอะโอเคเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนแล้วกัน มานี่ดิขอระบายอารมณ์หน่อย ระบายอารมณ์ทีระบายอารมณ์ที ขอระบายอารมณ์ทีโอเคเอ้ย เพื่อนกูแตกอีกแล้วเพื่อน <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราอยู่แถวนี้เพื่อนเดี๋ยวเราช่วยขอแล้วกันเบอร์1ชุบเบอร์2อยู่นะฮะไม่ต้องห่วงผมไม่ได้ทิ้งเพื่อนแต่อย่างใดแต่ว่ามีเพื่อนอยู่ข้างหลังขอพี่ซัดสักหน่อยแล้วกัน โอเคเติมเกาะก่อนนะผม หมาก็กัดกูไม่หยุดมานี่ไอหมาน้อย โอเคฮะ เดี๋ยวขอญาตก่อนเลยตอนนี้โอ้รถมาอีกแล้ว รถมาอีกแล้วแต่ผมไม่ยอมแพ้ผมพูดเลย XPR ในวันนี้ผมต้องยิงได้สักตัวแหละ ผมต้องไปหยิบ XPR ให้ได้ผมต้องหา XPR ให้ได้ตานี้ กูไม่ยอมให้เป็นเหมือนประวัติศาสตร์ ปั๊บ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 ไปไหนน้องขับรถหนีเหรอมันไม่ทันหรอกไอ้น้องพี่ขอแซบหน้าหน่อยพี่ขอแซบเฮ้ย AK ไอหมอนี่ก็ดีนะ AK แม็กลัวนี่มันก็ดีนะผมต้องทำคลิปรีวิวสักทีแล้วนะครับเพราะว่าปกติแล้วจริงๆแล้วคนไม่ค่อยได้เล่นนะครับสำหรับแม็กนี้นะ โอเคตอนนี้ก็ฆ่ามันหมด17ตัวแล้วคนเหลือทั้งหมด8คนนะฮะ ไปข้างหน้ามีคนสเก็ตบูด มีคนสเก็ตบูดอยู่ข้างหน้านะครับ ผมขอแปรดเลยแล้วกันโอเคเพื่อเรายิงดักผมขอ1 2 1 1 2 1เรียบร้อย ถือว่าแช่มแล่มโอเค airdrop ตัวนี้หมดไปแล้ว airdrop ข้างหน้า airdrop ข้างหน้าครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็น airdrop สีชมพูที่มีรูโหว่อยู่ข้างหน้าผมไหมฮะผมกำลังจะไปเอา XPR 50 สุดแซ่บสุดเซ็กซี่ของเรา มาดิพี่ไม่กลัวหรอกไอ้น้องจะวัดก็ได้นะโหโคตรเบาเลย AK เนี้ยแม่งเข้าเยอะนะครับแต่ว่านัดละ20เองนะก็ไม่เบาเท่าไหร่แต่ก็โอเคอะผมไม่เล่นแน่ๆเข้าใจไหมโอ้โหระเบิดเพื่อนได้โอเคฮะแบ่งๆกันไป ตอนนี้เหลือ6คนสุดท้ายนะครับแต่ผมไม่ยอมไงเดี๋ยวผมขอเติมเกาะก่อนนี่เป็นโอกาสทองของเราแล้ว XPR 50โอ้โหแซมแล่มเลยทีเนี้ยโอเคฮะเก็บของก่อนตอนนี้เราได้แล้วกูขอยิงตัวเดียวพอคลิปเนี้ยพอ อยู่ไหนจ้าขอแซมแล่มหน่อยละกันเอ้ยไม่เอากูไม่มีลูกซองไม่ ไอ้เชี่ยกูสาเพิ่งได้มา XPR เพื่อนเหลือคนสุดท้ายฆ่ามัน ฆ่ามันซะ จบคลิปนี้ซะเพื่อน จบ กูสาจะเล่น XPR 50 แต่พอกูหยิบ XPR 50 ได้ไม่เกิน 3 นาที กูตาย กูตาย XPR 50 อยู่ในมือผมไม่ถึง 3 นาที กูตาย อย่างที่เห็นเลยครับผมตาย อนาถด้วยคิดว่าตัวเองมีลูกซองสุดท้าย โดนลูกซองปาด จบคลิปนะฮะคลิปในวันนี้จบแล้วนะครับผมฆ่าไป18 ตัว 5,632 damage ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปนะฮะผมก็คงไม่ลงเป็นปืน XPR แล้วกันลงเป็นคลิปอื่นแล้วกันจุ๊บจุ๊บ